มาแล้วครับสำหรับใครที่กำลังหาเครื่องอัดฟางไว้ใช้งานอยู่นะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์ได้เลย เหมาะสำหรับรถตั้งแต่ สี่สิบห้า แรงม้าถึง เจ็ดสิบห้า แรงม้านะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องอัดฟางจากค่ายยันม่าร์
ครับวันนี้ก็มาแนะนำเครื่องอัดฟางนะครับ เป็นเครื่องอัดฟางของยันม่านะครับ เพิ่งได้เข้ามานะครับ ตัวนี้ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เดี๋ยวผมไปทำคลิป รีวิวการอัดฟางให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับ อ่าผมมีเชือกอยู่สองก้อน เดี๋ยวจะลองดูว่าการอัดจะดีขนาดไหนนะครับ มีฟางมาแล้ว นะครับ เครื่องสวยๆเลยนะ ตัวนี้นะครับ ใครที่สนใจอยากสั่งซื้อสั่งจองนะครับ รีบโทรมาหาเราได้เลยครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับ วันนี้เกาะกับ วาย เอ็ม สาม ห้า เจ็ด เอ ครับ นี่ดูชุดเพลาชุดยอยครับ สวยๆ สวยๆ บอกเลยว่าสวยๆครับ ติดต่อสอบถามได้ครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับ
มาครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าแปลงครับ ลงมาทดสอบระบบนะครับ หน้าร้านของเรานี่เองนะครับ เพิ่งเกี่ยวข้าวเสร็จครับ ฟางก็อาจจะเปียกๆนิดนึงนะครับ พอได้ลองระบบให้กับ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับสำหรับเครื่องนี้นะครับ ก็เหมาะตั้งแต่รถขนาด สี่สิบห้า แรงม้าไปจนถึง เจ็ดสิบห้า แรงม้านะครับ อ่า ได้ก้อนฟางที่ใหญ่นะครับ น้ำหนักของเครื่องเนี่ยประมาณ หนึ่ง ตันกว่าๆตันนิดๆนะครับ อ่า เครื่องใหม่มือหนึ่งนะครับ อยู่ที่ราคา ห้าแสนสองหมื่น บาทนะครับ แต่ว่าเราขายแค่ราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ถือว่าคุ้มๆนะครับ เครื่องนี้จะมีพัดพัดลมนะครับ เป่าเป่าฝุ่นข้างบนด้วย แล้วก็สามารถรองรับนะครับ ก้อนเชือกเนี่ยได้ถึง หก ก้อนที่สแปร์ไว้ข้างในเครื่องได้เลยนะครับ สวยๆเลยครับ ใครที่สนใจนะครับ อย่าลืมเข้ามาดูเครื่องเราได้นะครับ ที่ณัฐแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี โทรติดต่อสอบถามครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง หนึ่ง เก้า หนึ่ง นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรที่ ศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด นะครับ